ก็สวัสดีพี่น้องโซเชียลนะครับ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อ เป็นแนวทางนะครับ แบ่งปันพี่น้องเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ วันนี้ ลุงลงให้สำหรับแนวทางนะครับ สูตรนะครับก็คือสูตรมีเข้ามีหลุดพี่น้อง สูตรกำลังวันนะครับสำหรับหวยลาวนะครับ วันนี้ 7 วันที่ 7 นะครับ ทับ 10 64 นะครับ ตัวเลขนะครับที่น่าจะเป็นนะครับ แนวทางก็แบ่งปันพี่น้องนะครับ เช่นเคย ฝากไว้นะครับสำหรับตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่ได้ประมาณนี้นะครับ พี่น้อง ที่ลงจับคู่ให้แล้วนะครับ สูตรก็คือสูตรนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมนะครับพี่น้อง นี่เป็นสูตรพารวยลุงของเก่านะครับ สูตรกำลังวัน เมื่อไม่เข้าเราเอาใหม่นะครับ ก็เถียดหลายงวดนะครับ 2 งวด นะครับ ลุงไม่ได้ลงให้นะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยสบายนะครับ ก็เลย อาการของเบาหวานนะครับ พี่น้อง ก็ ถึงอย่างใดนะครับ ที่ลงให้เมื่อวานที่วันพระนะครับ ธูปเสี่ยงทาย ที่ได้ตัวเลขนะครับ จะ เหมือนเดิมหรือไม่อย่างไรนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณกันนะครับ ก็สำหรับ3ตัวคู่โต๊ดก็ประมาณนี้นะครับ พี่น้องผู้เข้ามา โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชม แนวทางก็แบ่งปันพี่น้องนะครับ สูตรก็คือสูตรนะครับ ก็นี้ เป็นตัวเลขสำหรับ สูตรหวยพารวยนะครับ ตัวเลขช่องนะครับ เลขช่องที่นี่นะครับ ลงให้นะครับ สูตรกำลังวันนะครับ หวยลาวพัฒนาวันพฤหัสบดีพี่น้อง ฝากติดตามนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้จะ ให้พี่น้องไปใช้วิจารณญาณกันนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ พี่น้อง ฝาก FC ทุกท่านนะครับ ที่แนวทางแบ่งปันวันนี้ก็ ถึงอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ เข้าไม่เข้ารอลุ้นกันนะครับ สำหรับตัวเลขที่น่าจะเป็นก็จะประมาณนี้นะครับ FC พี่น้องผู้เข้ามา ดูกันนะครับเด่น6เด่น0เด่น5เด่น8จะมาหรือไม่นะครับวันพฤหัสที่แล้วเข้า107นะครับ แต่ตัวเลข สำหรับกำลังวันนะครับเข้านะครับ สูตรกำลังวันพี่น้องทั้งบนทั้งล่างนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดพี่น้องสำหรับตัวเลขเป็นแนวทางนะครับ เป็นเพียงสูตรเท่านั้น เราพาพี่น้องมาตามกันนะครับ ตัวเลข4ตัวนะครับด้วย แต่พี่น้องนะครับด้วยความชอบนะครับส่วนตัว ก็จะเป็นเลขธูปเสียงทาย ขอพรปู่และแม่ย่านะครับ ที่ ลุง ลงให้เป็นแนวทางเมื่อวานนี้นะครับ พี่น้องย้อนไปดูได้นะครับ ที่เป็น ธูปเสียงทายนะครับขอพรปู่ ฝาก FC พี่น้องไว้นะครับ รอลุ้นกันเย็นนี้นะครับคืนนี้2 ทุ่มนะครับ ก็ ไม่ทราบจะเป็นอย่างไรนะครับ ออกตัวไหนอย่างใดลุงไม่ทราบได้นะครับ ก็พาพี่น้องมา ตามกันนะครับสำหรับสูตรนี้แล้วก็มา นี่นะครับสำหรับสูตร วันที่7/10นะครับ64สำหรับแนวทางนะครับ พี่น้อง มีเข้ามีหลุดนะครับ ถ้าไม่ตามก็ไม่รู้นะครับวันนี้ นี่ก็เป็นสูตรพารวยนะครับหวยลาวนะครับพัฒนานะครับ สำหรับวันนี้นะครับสูตรนี้ก็ ตัวเลข ก็ได้ประมาณเดียวกันนะครับ ตัวเลข4ตัวมี6ที่มี3 8 5นะครับ จะเพี้ยนกันอยู่ที่ว่า มี8มี2ตัวนะครับมี83นะครับ84 85 80 82นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณกันพี่น้อง นะครับ6น่าจะมาที่63 64 65 60 62นะครับสำหรับสูตรพารวยนะครับ ตัวเลข3ตัวก็ ต่างกันนะครับตัววิ่งตัวรูด เหมือนเดิมนะครับ จะแตกจะเข้าหรือไม่นะครับโปรดวิจารณญาณกันพี่น้องสรุปฟันธงนะครับสูตรพารวย แล้ววันนี้นะครับ แนวทางแบ่งปันลุงของเก่านะครับลุงลงให้ ฝาก FC นะครับ ผู้เข้ามา คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะครับไม่ให้งมงายนะครับ โปรดวิจารณญาณกันนะครับในการรับชมพี่น้อง ทุกท่านนะครับ FC นะครับก็มาคอยโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ ทางก็แบ่งปันพี่น้องนะครับเช่นเคย สำหรับวันนี้นะครับขอพี่น้องจงโชคดีก็มา ติดตามกันนะครับสูตรก็คือสูตรพี่น้อง สำหรับหวยลาววันนี้นะครับ ก็แบ่งปันนะครับ ผู้เข้ามาติดตาม สูตรหวยพารวยนะครับลุงของเก่าสามชัยพี่น้องฝาก FC ไว้นะครับแนวทาง ก็คือแนวทางนะครับแบ่งปันพี่น้องเช่นเคย ฝาก FC ทุกท่านนะครับ ตัวเลขที่น่าจะเป็นก็ประมาณนี้นะครับ แนวทางนี้ ไม่สนับสนุนในเรื่องการพนันนะครับ ทุกชนิดนะครับพี่น้อง และสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ก็ ฝากไว้นะครับพี่น้อง ที่แนวทางแบ่งปันสำหรับวันนี้นะครับ มีประโยชน์หรือไม่อย่างไรก็ฝากไว้กันนะครับ แนวทางก็คือแนวทาง นี่นะครับสูตรก็คือสูตรมีเข้ามีหลุดนี้เป็นสูตรรางวัลโปรดชีวิตเจริญญาณ ใช้ดุลพินิจพี่น้องเองนะครับ แต่จะเข้าหรือไม่อย่างไรนะครับ ฝากกันไว้นะครับสำหรับวันนี้ ของเก่าขอพี่น้องทุกท่านจงโชคดีนะครับสำหรับ2ตัว3ตัว หรือ4ตัวก็ดีนะครับ ตัวเลขที่น่าจะเป็น ประมาณไหนอย่างไรก็ ฝากไว้นะครับที่แนวทางแบ่งปันพี่น้องนะครับ โปรดวิจารณญาณกันในการรับชมก็แล้วกันนะครับ ตัวเลขก็คือแนวทางแบ่งปันพี่น้องเท่านั้น ใช้วิจารณญาณกันนะครับ แต่ละคลิปนะครับแต่ละไลค์ก็ดีกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้อง ขอทุกท่านจงโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ แนวทางก็แบ่งปันพี่น้องเช่นเคยนะครับ ไม่มีอะไรจะให้พี่น้องนะครับ นอกเหนือจากตัวเลขแบ่งปัน แนวทางแบ่งปันพี่น้องเท่านั้นนะครับ ขอพี่น้องจงโชคดีทุกท่านก็แล้วกัน ก็มานะครับ รับตัวเลขนะครับ ก็คือแนวทาง ฝากไว้สำหรับวันนี้ ขอพี่น้องจงโชคดีร่ำรวยทุกคนนะครับ หวยลาววันพฤหัสนะครับ